สีถึงสีมันล้นๆละ
อันนี้ก็ยิงแล่นได้
คอยมีเธอเจ้าเด้อ
นะสาวเป็นปันเนอะโห โหกับขาอีนี่
เราดันปิงนี่ชื่อดอกนะ
ปิงมา
ปิงว่ะค้างแล้วของอันแล้วพี่น้องเอ้ย โอทาบีค้างแล้วล่ะ อ่ะอาหารเราก็พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้อง
เอาตักเลย
น้ำซุปก็สุกละ มาแซ่บๆนำมาทนเด้ออาหารแรงมานี่ ถ้วยกะ
มันมามัน
เบิด ข้าวเบิดโอ้ย
โอ้มดทีกะ
อืม
อ่ะกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะครับส้ม มื้อนี้ก็ยังอยู่ป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย สบายดียามค่ำนะ นี่คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อคลิปที่แล้วเอาสิมาให้อยู่ให้กิน ให้กินกาแล่นที่เอาหามาได้แล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานเราก็ยังไม่ทันมาครบอยู่ หาก็มาแต่บ้านทองไม้เพิ่นเพิ่นก็ไปอาบน้ำแล้ว ยังน้าบ่ซอนเพิ่นยังไม่ทันมา สงสัยเพิ่นย่านที่แพ้เฮาพี่น้องเอ้ยสงสัยเพิ่นไปจนได้อยู่ป่านนี้ยังไม่มาอยู่ กำลังนึ่งข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวสุกก็สิได้ให้อยู่ให้กินต่อ กินกันนี่ เมนูเด็ดเลยมันนี่ของแซ่บเลย แล่น แล่นใหญ่เลย สาวเป็นว่าสิก้อยพี่น้อง ก้อยแล้วก็ ปิ้งโหทาบีแน่มันนี่ แซ่บได้ปิ้งโหทาบีแล่นได้ แซ่บกว่าปิ้งโหทาบีเป็ดพี่น้องปิ้งโหทาบีแล่นนี่ ได้ปะ
ได้ได้
อาจจะเห็น
น่าจะเห็น ไม่ใช่ บ่บ่เคยเล่น
ขี้โห
อ่ะ
ไม่ใช่
ขี้ล่าไปเลย
ทีมงานเขาก็มาครบแล้วพี่น้องเอ้ยเกมมันอยู่กินมันนี่
ดีแลนด์ก่อน
ที่มือบ่พัดได้หมดนี่แหละ เป็นพ่อโค
จักปีนะ
บางใหญ่นึงกินขานึงก็อิ่มแล้วเนาะ
อิ่มเลยเยอะเขาเฮาเลย
สีหางมันก็ กันที่กินโหสีหางบางใหญ่นะ ใช้คันสองโลแล่ในโลกว่าโลปลายเนาะประมาณเนาะ
พอดอกสบาย
แต่ก็ต้องกันเนาะมาเบอร์ปลาบอกเขากัน
เบอร์ปะนี่เนาะ
ตอนนั้นจี้ก็พี่จี้ไม่นี่อ้อ เออนี่อ้ออันนี้มันอ่ะ
มันน้อยเลย
อันนี้จะจี้เพราะมันร้อนอ่ะ
แล้วก็จี้แล้วก็เฮ็ดนั่นเลยนี่
อันนี้หางมันนี่ปิ้งแล้ว ก้อยแล้ว
ปิ้งก้อยบ่ปิ้งบ่
เออ กระโตมันกระป้าหมดตึก
ปิ้ง ผักแล้วก็ปิ้งบ่
ข้างนี้ก้อยหางมัน
ก้อยเท่าห่าง
กระโตนป้ามันตึก โหมันท่าบีกับตีนมัน
ผักเลยเนาะ
อืม
เอา
ไปกินนะมันสิ
เอาเอาแต่ของแซ่บเลย
มื้อหน้าไปหาได้
คันว่าปลาโคกับอาทิไส้โดน
อืมแต่ของกินแต่กินแต่ขี้นะ
เดี๋ยวพี่ จีแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สิไปหาจ้าก่อนมานี่
ฮะ อันนี้ออกหักไปเลย อาคุดตื่มอีก เบิ่งปาดก่อน
คันแม่นะมีไข่ด้านใน
โอ้ตัว พี่ลึกเลย
มัน
มันคักเลย
มันทันได้กินพอได้มันหากระโลงมา
ไขมันลาย
อืม
กินละ
บีมันเด้
ดีมันอยู่นี่
เห็นบ่
ยิ้มแตะแล้วแล้วได้
บีแตะสิบีแซ่บเนาะ
ป้ามันเลยเนี่ย
ว่าแล้วเฮาสิเก็บมาเด้อ
นี่กำลังไข่อยู่
เจอ
ไข่น้อยอยู่นี่
อืมกำลังไข่แม่นล่ะ
จอไข่อยู่
เจ้าไข่น้อยอยู่
เจ้าไข่ อีกเดือนเดือนหกเดือนเจ็ดพุ่นมันไข่ใหญ่เนาะ
อืม
อืมแม่ไข่ใช่พี่น้องเอ้ย
แต่ก็บิตุยไปเลยนะเลย
มุมเพิ่มก็แล้วแป๊บนึง
แต่ก็บิตุยไปเลยนะเลย
มุมเพิ่มก็แล้วแป๊บนึง สีมันถึงสีมันล้นๆเหรอหางมันน่ะ
อืมอืม อ่าแล้วว่าตัว
สีมันทั้งหมดแล้ว
หางแลนนี่นะ ซีนมันแต่มันเบียตุยไปเลยได้แลนยามนี้ได้
แต่ความมันนี่เนาะมันขนาดเนาะ
มันขนาด ขันยามนี่นะโอ้ยโตเยอะสนี้แห่งเต็กแล้ว
โคเลียเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเป็นนี่ค่ะ สิได้มาปิ้งมื้อนี้ ปิ้งพอสำลา เราจะเอาโคแล้วกัน ได้หลายเติบ สิได้มาอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้นะสาวเป็นเอ็ดเลยสาวปิ้ง
ปิ้งแล้วนี่
ปิ้งแล้วก็มาก้อยเนาะ
อ่ะปิ้งก้อย
ส่วนคอยสิมาโคอัน สำหรับบางคอยนี่คำเลื่อนยิงหมูได้นี่ได้หบขาพี่น้องเอ้ย
อันนี้ค่อยให้ว่าทน
<laughs> อันนี้ก็ยิงแล่นได้
คอยมีได้เฮ้ยเจ้าเด้อเหรอ
นะสาวเป็นปันเนอะโห โหกับขาอีนี่
เราตันปิ้งนี่ชื่อกันเลย
ปิงมางัดพับพับ
คักเลยพี่น้องเอ้ยปิ้งหัวท่าบีแลนนี่ เดี๋ยวค่อยโคตัวนี้ก่อนมานี่ ไอ้นักสาวเป็นโค ตัวปิ้งอยู่ก้อยแล้ว นะเดี๋ยวมาโคโหท่าบีก่อนพี่น้องเอ้ย ส่วน ทีมงานนะก็ โคตัวเย็ดปิ้งก้อย
เอาแต่พี่มือแรงนะ
นี่ทนเอาเอานี่ไปเกี่ยว
เอาเลย
เอาแต่พี่โรด
นะ
อะไร
โอ้โหดานพี่โรดเลาะพี่โรดสองพระทางนะ
ใส่
เออ
โถมาดง
มาละ
พี่โทษ
ตัวนี้มันอ่อน
ตัวแคมทางเอาพระนะกะ
โคมหมดแล้วนั่น
ฮะ
โคมค่อยหมดแล้ว
จันผู้นึงกันอยู่ กลางทางย่างกลางทางสองคนพันพัน
โอ้มเพิ่มหมด
ค่อยจะไปได้ญาติเอาดงมันนี่ทางลง
โอมตามหัว
ต้องเห็นรถหันไปขวามีโน่นแถวนะดงนะมันมีโน่นที่
ไม่แรงเงาว่าได้แล้ว มีนอน
อืม
แล้วดู
ไปไปเชื่อไปเชื่อ
เป็นผาภูเลย
อือหือ
โอ้ได้สองปีสามปีคุณอาแล่นตัวหนึ่งนะ ผมเล่นง่ายอยู่ดีแล้ว
ไปสี่
สี่ปี
ไปสี่
โอ้
เหลือกิน
มีโยมแล่นง่ายไปเลยไอ้ซีปีง
มันนั้นแหล่ในสี่ปี
นี่
บรรยากาศคำนะเขาไปเลยเนาะ เช้าจะไปหาลัดแรงกับเช้าลัดแรงเมื่อยลัดแล้ว
มีได้หากินข้าว ตะเว้นแน่
อย่าหายได้ลัดเช้าลัดแรงเลย
เนี่ยอันเพื่อนนะ
ลืมจนหอดสองนาทีแล้ว
อันนี้เคยนะอันนี้
อืม
ปิ้งหัวท่าบี
มักขนาดนี้
ร้อย
โจก็มี
ใส่เจียวหง
สามสี่ หลุดมา เอาเต้วเป็นอันนี้เลย
ได้
ฮัลโหลครับผม
ได้
มาตรง
นี่นี่ ขาดเลยอีนี่นี่
อืม
นี่
เลย
เจียวไส้เลย
ใส่เกี๊ยวตีน
เออใส่เกี๊ยวตี
มันเลยชุกบ่เนาะตีมัน
ตีมาไหมเด้อ
นาว่าพูดที่ดีนะกะ
ปิ้งนึงเนาะโหมัน
เออ
ปิง
เออ
บากกว่าอีกเธอหกแล้วบัดนี้หกปิงได้บัดนี้ได้แล่นตัวนึงนี่นะ
เออยัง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  ใส่นี่
มีชุกไปตีมัน
จุกข้าวไปจุกมาเลย ไข่แห้ง
มันต้องสุก
อ้าวมัน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ลบไปลบมาอยู่ไกล ไม่เลยใต้มันเนาะ
ตีนมันก็เพิ่มนะในไซส์มันก็เพิ่มนะ
ทุกขนาดโลกหอมเลย
ไข่แห้งหมดเลย
จูดมันนะ
อือฮึ อย่างอันนี้
ปิ้งแบบนี้
อืม ปิงว่ะค้างแล้วของอันแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ทาบีค้างแล้วล่ะ
อ๋อโทรศัพท์เลย
โอ้ยแฮมค่ะ
ก่อนอยู่เกาหลี <laughs> จะจะสึกเลยไง
โอ้ไม่หัน
ซ้ำมันอยู่ไอ้เด็กโลด
แล้วเอาเป้าไปไหม
นะปิงแรกนะก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
วันนี้ก็สิได้มาก้อย ก้อยกับ แม่โคเฮาน้าสาวคือเก้า
เดี๋ยวเราจะ
<coughs> บอกตามตรงนะ
ขายเครื่อง
แต่เกิดมากะยังไม่เคยกินก้อยแลนนะแต่เคยได้ยินเขาเจ้าผู้เฒ่าผู้แก่เป็นเล่าลืออยู่ก้อยแลนนี่แซ่บพี่น้อง แต่ ไม่ทันเคยกินอะไรล่ะ เคยกินแต่แกงเสื้อปลาคำพูพี่น้องเอ้ยได้มาแต่ละเทือกะ ก้อยไม่ทันเคยกินก้อยนะเดี๋ยววันนี้มาซิมเบิ่ง ว่ารสชาติของก้อยมันเป็นเลอนะ
อะไร
อันนี้นะพามันไม่ได้แล้ว
ไม่ได้บ่
หยับปานนั้นล่ะ
โยมันใหญ่นะเลยหยาบนะ
อืม อาจีชอยเจไหม
สิเอาไปลองไอแรงอะ
ที่เลือกก่อนนะครับ
ไม่ได้ฟักนะ
สีมันเข้า
ไม้ก็ เออยับไปจ้า คอยสิเอ็ด เออคอยเจ้าอันนะเบิ่งคอยสิตัดนี่อ๋ออันนี้ คอยสิตัดให้เจ้าสิ เอ็ดแบบ พักนี่หิวเฮาไปเลย
แบบที่ต้องปรุง พี่เอเซอร์
นี่ เอาสีเลย
ที่ได้บ่
แบบสีๆเลย
อืม
หยาบมาได้มันก็ได้
หยาบแลนมันพับได้เลย
ไม่ได้ปะ
นี่เอาขาเลาะนี่เลาะนี่เอาช่อยหยาบช่อยโลดช่อยเอาโลด อ่ะ ไม่เลยจ้ะ
สีก้อยก็เคยจะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย อดใจรอจะหน่อยนะ บ่เจ้าของดอก
อดใจรอ
จะกินของแซ่บก็ต้องทาดึง เดินๆแน่ เอาเลยเอาเลยตามสบาย
เอานะกัดดิ มันมีอันนั้นเนี่ยที่ได้
พัดโยฮันเดอร์พัดเดอร์อย่าอย่าเทินทีเด้อ
มีพักได้
นี่นี่ผักนั่น นี่ผักเฮานี่ นี่
ต้มน้ำสดอันนี้
นี่ก็แม่งกระดูกมันพี่น้องเอ้ย
จำใช่อันนี้เดี๋ยวคน
ก็เติมไม่น้ำสด
ก็ถุงจำ
เพื่อน
นี่อันนี้นะพูดสำหรับคอยพี่น้องเอ้ย
เจ้าว่าปูนะ
พูดที่คอยยิงได้ขับปันเธอโหท่าบี
แรก
ขับปันนะนะ
แรก
แต่ถ้าชอบมันปันมันสุก นี่
มือกองมือกองอยู่ใช้มือกองนะ
ของมากเลยนี่
อยู่เด้อนะ
เนี่ยมันเห็นตั้งใกล้
โหท่าบีก็สุกเลย
ไอ้ผู้
ยังเหลือแต่ก้อยแบบนี้
ไอ้ผู้เห็นอยู่มันมัน
เอากระทะก้อยก้อยเรียบร้อยก็
ตัวนะค่อยหูจักแล้วบ่
สิได้วิ่งเข้าเลย
อือหือ
ดำพอดีก็มือครับ
อืม
ต้องแทงสลัดเลยเนาะ
มาคิดเท่านะ
ไอ้ที่มีผักเนาะ มีผักโอเคแล้วนี่
มีพักคือมือมาทำอิฐเจ้าโก้ยเนาะ
อืม
หมดเท่านั้น
เจอลาบหมูมาละ
กินลาบหมูยาเจ็บท้อง
มันผักเราผักเอาละ
มันจะหัวพักแน่นะ
คือเห็นถูกเขียวถุงยางนั่นนั่นนะ
ใช่ ท่านผู้ชม
แซ่บที่สุดแล้วสมมุติว่า
ขี้มือขี้มือ
ขี้ขี้เผือกยานะคะแนนขี้มือก็กินแซ่บอีกแล้ว
ไทยแลนด์นะบอก
อืม
เออน้อยก็กินนะใครมันไทยแลนด์นะ
แม่มันไก่มันใหญ่แฮงติ๊กเลย
<laughs>
เอาแบบตอนง่ายเนาะ
อืม
มันก็แซ่บนะอันนี้นะ มันขอยำแน่เป็นอะไรกินนะ
มา
ซิมดู กันปิดไปได้นะเฮ้ย เอฟ ซี มาซิมเองเลยครับ
พอเลย
ว้าค่อยเอาต้นง่ายแท้
คักเลยนี่
มาก็อยากซีเดี๋ยวก็ชิมมาเบิ่ง มันไก่
อืม ขนาดนั้นแซ่บไหมเนาะ
ใช่ไหม
เยอะๆผู้บัก
ขอ ขอชิมตีนมาก่อน
อืม
หาตีนกับตีนคักๆนะ
โอ้
อือหือ มาคมอยู่ตีนมันพี่
มันตัวนี้แซ่บนะ
หลังจากพักแล้วก็ มาซิมโหราบีพี่น้องวันนี้ นี่ กินท่าต้มน้ำสดสุกนะ
นี่นี่บีมันเลิงตุ้มต้มเลย
ไปเลยว่าทำไม
สุดยอด
สุดยอดเลย
อืมสุดยอด
งานย่ำกระทึงกระทึงกระทึงเลย
ขันพวกที่มักน้ำอ้อยนาแกมน้ำอ้อยนาคักเลย แต่บ่ทนนี่ไม่ปั้นได้น้ำอ้อยนานี่
อันนี้ละ
คักเลยพี่น้องคมด้วย
ลำ
อืม
อันนี้ต้มกระดูกมันใช่ไหม ต้มน้ำสด ทำมีก้อยมีเหล้ามันต้องมี
อ่ะอาหารเราก็พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้อง
อ้าวตักเลย
น้ำซุปก็สุกละ มาแซ่บๆนำมาทนเด้ออาหารแรงมานี่ แซ่บๆเลยได้พี่น้องเอ้ย
พอละเอาน้ำต้มมา
อืม มาส่วนอีกรอบสองพี่น้อง แซ่บๆเลยได้
กินอย่างอร่อยอร่อย
อืม แต่ละคนก็
อืมนัทนะ
คักขนาดบ่
นั่นก็ ขนาดนั้นแซ่บ
อืม
ว่ายมาทางนี้เด้
เอากระดูกมันเนี่ยมักกระดูกมัน
อืม
เขากินชีสมันมีกินน้ำเขา ว่าก็คิดว่าเขายังคงติดอยู่ก็เลยครับมาโทษ
อันนั้นหยาบแซ่บแต่หยาบ หยาบหน่อยนึง
โอ้ลำคักเลยนะ ไปมาตะเวนนี่เมยนี่ไปอ่ะ นะครับ
มันมีไปด้านซ้ายเจอเนาะ นี่กันมีไปด้านแรงเนาะ
พอยังไม่ไปอ่ะเพื่อชมเจออยู่จังน้อยมากวะ
ใบมันมีจังงั้นอ่ะ
มาเพิ่นมีมาอยู่ท้อง
ไก่สักชิดจะชิดอยู่มา
นอนใช่ประหารเนาะ
ขานั่นแทนนั่นไก่ขา มันเกินอย่างนั้นเนาะ
พยายามนอนเลิกทำสิ่งที่ปีมัน
บ่ ขับบันมาขำว่ะ
ตอนที่ตัวเห็นนะ มาลายตูนะ
ไก่ไก่พูดแต่นั้นก็ยังขึ้นคอหรอปุ๊บปุ๊บปุ๊บหันต่อคอผม หันกวางดานได้มันอยู่นะ ตั้งไปด้านแดงนะตั้งไปเขาโดนนี่นะอาจจะพระทางมันจะพระทางมันนั้น
พามันเกิน
คือขนาดรถเขาแค่ขนาดรถ
ค่อย ค่อยหาเธอนึงแล้วโอ้ยค่อยหูจักเอาไว้เถอะ
ใกล้นะ
มึงค่อยหาจอบเธอนึงนะ มึงขำนึง เพิ่นด่าหันก่อนใช่ไหม
เออนี่ มันมันบินขึ้นมาปุ๊บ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 แล้วก็มันก็คันปีปี
กายตอนเขาที่บุตุกแคมทางนั่นนะเห็นบอกเบิ้งเตอร์นะ แต่ฮะละ
โดนจะวันนอนมันเก้าแล้วนะเมื่อเช้าไปถึงเลย
เออ อย่างนี้นะ
มาทางเข้าอืม มาทางเข้ามา
มันเสื้อเคยกว่า
เพื่อก่อน
ทางเขาเนี่ยเหมือนนั้นนะ
ใจมากก็เพื่อปันให้เพื่อน
คำสอน
ถามคนบอก
มีแมนอยู่พุ่นได้ไหมเอ้ย กายทางแวะด่านกายทางแวะมานี่นะขึ้นไปพุ่นนั่นเด็ก
ตัวนั้นนะ
นี่นี่นี่นะทางเฮาทางนะ มีฮอดมีท่านฮอดพุ่นนะ กายตัวนั้นนะ
เอาตัวนี้ลำครับ
สมคอยกินอิ่มละ ยังแต่สองคนไปนี่ไปเด้อเลย
กินแข่งเดียวอยู่
แข่งเดียวอยู่
กินให้มันเมิดเขาว่ากินให้มันมีหมาน
อืมอ๋อ แสบจากไปแสบพี่น้องเลย ถ้วยกะ
มันมามัน
เบิด ข้าวเบิดโอ้ย
โคมก็มดทีกะ
อืม โอ้
โคมกับเบิด
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแกอิ่มละ อาหารแรกมันนี่กะแซ่บเลยซื้อแซ่บอาหารแรกมันนี่ ก้อยแล่นนะ หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มกะ สิขอตัวพักผ่อนก่อน อ่ะคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่ ถ้าพี่น้องเข้าเมืองมาส้มกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทนเฮ็ดคลิปใหม่ๆด้วยพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ สบายดี